หลวงพ่อสมภพโชติปัญโญท่านได้เทศน์หลักวิธีปฏิบัติพื้นฐานอานาปานุสติตั้งแต่สมถะจนวิปัสสนารู้เด่นภายในผู้รู้ผู้ถูกรู้ค่ะไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
เพราะว่าอานาปานสตินี่มันมีอยู่สองระบบ หนึ่งระบบธรรมดาธรรมชาติ สองระบบที่เป็นเทคนิค ถ้าใครอยากเป็นนักเลงสมาธิ ไล่ไปเลยตั้งแต่ลมยาวๆดังที่เราสวดมาเนี่ย คนนั้นจะเก่งสมถะเก่งวิปัสสนาจะเป็นผู้มีความรู้ละเอียด สติปัฏฐานทั้งสี่นั้นไม่เป็นสมถะ เป็นวิปัสสนาล้วนๆการเจริญสติปัฏฐานไม่มีพิธีรีตอง ดูกายเมื่อไหร่ก็ดูได้ดูเวทนาเมื่อไหร่ก็ดูได้ดูจิตเมื่อไหร่ก็ดูได้ดูธรรมดูการทำงาน ของอายตนะของนิวรณ์ของขันธ์ห้าเวลาไหนก็ได้ ไม่ต้องมาไหว้พระสวดมนต์ดูได้ตลอด เพราะสติปัฏฐานนี้เป็นวิปัสสนาอย่างเดียว ทีนี้อานาปานสติเนี่ยถ้าทำดีๆมันรวบสติปัฏฐานมันรวบโพชฌงค์สังเกต อานาปานสติจึงเป็นได้ทุกขบวนการของสมาธิทั้งสมถวิปัสสนา อยากจะมีฤทธิ์มีเดชทำอานาปานสตินี้ให้ดีๆเอาเบิ้งผู้ใดสิเห็นลมหันใจเจ้าของ มีไหน สมัยก่อนอาตมาทำความเพียร ทำมากๆมันไม่สงบมันวุ่นมันวาย ย่าปูสิงห์ยังอยู่ได้เดี๋ยวนี้อายุแปดสิบกว่าพุ่น อยู่ที่บ้านท่าไร่ ตำบลท่าดอกคำอำเภอบึงของหลวง จังหวัดหนองคายบ้านเดิมของท่านอยู่นู่นบ้านนพดีเมืองโขงศรีธันดรประเทศลาว ข้ามมาเรียนบาลีจนจบแล้วก็สะพายบั้งทิงเข้าป่าทำความเพียรสามสิบกว่าปี เก่งสมถะมีฤทธิ์มีเดชต่อมาท่านก็มาทำวิปัสสนา อาตมาก็ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของท่านตั้งแต่เป็นฆราวาสเห็นท่านทำความเพียรท่านสอน แต่ท่านไม่เทศเหมือนอาตมานี่นะไม่สนใจไม่บอกเลย ถ้าสนใจเอาเลย แต่เดี๋ยวนี้ท่านก็แก่เฒ่ามากแล้วก็ลำบากหน่อย อาตมานั่งทำความเพียรยืนเดินนั่งนอนนานเป็นปีมันไม่เคยสงบ หลวงปู่พูดคำหนึ่งว่า ขั้นเห็นลมก็ไข้ดอกหน้าเดี๋ยวนี้ว่าสัน ว่าแต่เห็นลมนี่ก็ไข้ดอกหน้าเดี๋ยวนี้ว่าสัน โอ้มันคือเว้าให้อุกอังเอาแท้น้อบาดนี่ มันสิเห็นแนวใดลมมันบ่มีตนมีโต อันเห็นแนวมันเป็นแต่เห็นแน่ก็ไข้ ว่าขั้นเห็นลมก็ไข้ดอกหน้าว่าสัน บ่มีโตมันคือพัดต้นไม้ล้มเราอะ พัดเฮือนพัดซ่านจนคนคันว่าบ่มีโต มันบ่มีตัวมันบ่เคยเห็นจักเทื่อว่าซั่น เราก็ว่าคันเห็นลมนี่ก็ไข้แน่ดอกนะว่าซั่น ไอ้เราไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเคยเห็น หมดความหวังที่จะเห็นลมหายใจ แต่ก็ทำไม่หยุดยืนก็ดูเดินก็ดูนั่งก็ดูนอนก็ดูทำมันก็ดูลมหายใจไปดูไปดูมา มีอยู่วันหนึ่งฝนตก เบาๆลงไปเดินจงกรมข้างล่างไม่ได้ดินมันแฉะไฟฟ้าไม่มีสมัยก่อนป่ามดงกุฏิห้องเดียว จุดเทียนไว้ก็เดินจงกรมเดินไป เดินมา เดินก็ไม่ได้เดินอะไรหรอกเดินดูลมหายใจนี่แหละเรามันโง่เอาดูอย่างอื่นมันไม่ทัน ดูการเคลื่อนการไหวดูการยกการเหยียบการก้าวโง่สติปัญญามันทึบ เอาอันเดียวนี่เลยว่าจับยัดใส่หูดังนี่ว่าซั่น เดินมีสติดูลมหายใจเข้าออกเข้าออกไป ไปถึงหัวสุดของจงกรม กำลังจะเวียนกลับกำลังจะเลี้ยวกลับ เห็นลมไหลออกจมูก ไหล ขาออกไปเหมือนสูบบุหรี่ เขาสูบยาออกดังตรวจๆโตไม่ได้สูบยามันหยังบ้านนี่ไหลออกดัง ขาวจันพาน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  พอเห็นอันนี้ปั๊บ มันอ่อนหมดเลยตัวเนี่ย เหมือนกับไม่มีกระดูก เหมือนกับผักเขียวๆแล้วเอาเอาเอาน้ำร้อนไปลวก ยุบลงเลยอยู่ อ่อนหยวบลงบัดโต นั่งลงกระหม่องเลยบัดเนี่ย เห็นลมเนี่ยมันไหล ออกไปแล้วไหลเข้ามาแน่นเต็มรูจมูก ไหลไปไหลมาไหลไปมาขาวหมดทั้งตัวเลยเป็นควัน เป็นควันกลุ่มหุ้มเป็นใยเหมือน เหมือนตัวมอนตัวไหมนี่ มันมีอย่างไม่ได้นั่งอิงติ้งลงไปนี่มีแต่ลมหุ่มขาวจนพาน เพ่งจิตไปแตกด้า โอ้ยจะเป็นเสื้อเพิ่นหลายหันนี่ ก็เป็นเพิ่นมาแขกมากอกจักสามเธอจะเสื้อข่อยเด้อก็บ่ต้องเสื้อ นั่งคุกเข่าดีๆก็กราบไปหาหลวงปู่ กราบมาไปเพิ่นนอนกะยาเพิ่นนั่งก็ตามเพิ่นนั่งทายอยู่ในส้วมก็ตามบาดนี่ กราบครูบาอาจารย์ขนลุกขนพองจะมันแมนข่วมเพิ่น ท่านทั้งหลายก็เหมือนกันถ้าผู้ใดเห็นจริงๆอาจจะหลงกราบอาจารย์สมภพมากับลมกับแรงก็ได้ เดี๋ยวนี้บ่เชื่อเดี๋ยวนี้ เชื่ออยู่มันหักบ่เชื่อมันบ่ทันเห็น เชื่อครึ่งหนึ่ง บ่เชื่ออีกครึ่งหนึ่ง ถ้ามันเห็นจริงๆแล้วก็ เชื่อละเข้ากระดูกดำเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วสติสัมปชัญญะมันสามัคคีกันไปหมดเลยกินก็พอดีนอนก็พอดีลุกก็พอดีนั่งก็พอดีเออมันนุ่มนวลไปหมดสบายไป อ้าว นี่เธอหนึ่ง ท่านทั้งหลายก็เหมือนกัน อานาปานสตินี่มันเป็นได้ทุกอย่างทั้งสมถะทั้งวิปัสสนา ทีนี้ ในบทที่เราสวดเมื่อกี้นี้พระพุทธเจ้าท่านจัดเป็นระบบ เป็น process เป็นกรรมวิธี เริ่มตั้งแต่นั่งเลย นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงนี่ท่านสอนละเอียดนะ แท้เฮาพนั่งหลังคดของจงอยู่พระปานอูฐกลางทะเลทรายบัดนี่ แล้วบางผู้ใดว่าสันปานขั้นแห้วของจง กงจงซื่อๆบ่คัก ลังเทือคือบังม่วงล้นขวนนี่พวกลังคนเฮิบลงจังซี่ก็มี เพิ่นบอกให้พ่อปานว่าเพิ่นบอกให้พากันนั่งกุงจุงเด้อเพิ่นบ่ได้ว่าจังซั่นเด้ออุชุงกายังแปลว่าตั้งกายตรงๆเจ้าของเพิ่นว่ากุงจุงกายังซั่นบอก แปลเอาเองซั่นบ่เฮ็ดกายกุงจุงจังซี่บ่ ท่านบอกให้นั่งตัวตรงๆอุชุงกายังปณิธายะ ตั้งกายตรงนี้มันไม่ง่วงนอน มันจะตื่นมันจะมีสติง่าย หายใจไม่เต็มท้องก็รู้สึกทั้งตัว มันกระเทือนหมด อันจังสีบ่หูเมื่อทีบได้นี่หันใจมันไหลไปบ่อึดบ่มันสิไหลบัดนี่ มันก็แห้งคักแล้วบางคนหันใจทั้งแอวเลยบัดนี้โย หายใจเข้ามันยืดขึ้นหายใจออกมันโย หันหน้าตอดเงาใส่กันมาแม่มาแม่อยู่เพราะปานนัดกันมาตอดเงาใส่กันเว้ย ตีละครั้งตีหนึ่งตีสองซ้ำก็ว่าเอิ้นให้ลุกปุ๊กให้ใหญ่บนนอนใหม่เอารถตัวนี้ เอาเขาเขางอก งอกกันสิยังบ่พอนี่นี่งอกกันพอพอ รู้ไหมว่าทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้น ถ้ามีสติอยู่ในลมหายใจให้ละเอียดดีๆจะรู้ทันทีเลยว่าหลับนี่มันหลุดออกไปตรงไหน ไอ้ที่มัน อย่างนี้แสดงว่าสติขาดในขณะหายใจออก เรามีสติอยู่ในลมหายใจเวลามันออกสติขาดสันตติที่มันเสืบต่อ มันก็ <coughs> ลงจากสิ บานนี่มันมันมันขาดสติขาดตอนเมื่อขาเข้าหายใจเข้าก็มีสติอยู่ตอนแรกๆมาหอดบนกลางนี่ที่มันสติเหีย งอกกันบนบาทนี่ บางคักมันจังสิละเอียด ผู้ลางคนบ่ไปพุ่นได้บัดนี่ ทั้งหน้าก็บ่ไปทั้งหลังบ่ไปแงะมาทางข้างไปบัดนี้เพิ่นนะ อันนี้แสดงว่าหายใจเข้าออกสุดพอดี ยังไม่เข้ายังไม่ออกอยู่กลางๆง่อยมาทางข้างไปบัดนี้เพิ่นนะ เฮาเบิ่งให้ละเอียดแต่ถ้ามีสติจ้องดูตรงๆอย่างนี้ดูดีๆนี่ จ้างก็ไม่หลับ ถ้าหลับปั๊บ ล็อกกันเลยเป๊ะ พอจะหลับขาออก <coughs> มันจะล็อกของมันอย่างนี้เลย ตื่นขึ้นอีกสิบเท่า คำมันจะขึ้นมันก็อยู่จังสี่หลด โบ้ใช่สอนคักแน่ปานนี่พ่อ รู้สึกมาให้กันหัดหอดหันใจเว้ยบาดเนี่ย ก็โพดเด้อเว้ยเนาะ อันนั้นนั่งย่อไปมาผู้ลังคนหนาว่าสวบเมาอยู่คือมาว่ากำเนี่ย มันมีอีหยังให้กินอยู่ทั้งหมดยังสวบ ก็ขึ้นไปหมด เราไม่มีสติดูให้ละเอียด ถ้าดูดีๆเห็นชัดๆเลยว่าเวลามันหลับขาเข้า หายใจเข้าแล้วขาดปั๊บขึ้นผลเพื่อนนั้น ทีนี้ถ้าเรามีสติดูให้ละเอียดบางทีมันกระตุก มันกระตุกนั้นคือมันหลุด สติมันอ่อนล้าลงสติมุทัสสะหลุดขาดบางทีอยู่ดีมือกระตุกนั่นแสดงว่ามันขาดความรู้นั่นมันขาดการต่อกันอย่างทีๆสันตติมัน เพราะนั้นเราดูลมหายใจเข้าออกเราจะเห็นเนื้อเต้นเอ็นกระตุก มือกระตุกเส้นกระตุกบางทีคอกระตุก บางคนปากกระตุก ขาบก็โหมีแขวกับขาบงำเขา เนี่ย เบิ่งให้มันเป็นได้ มันมีเททางมันอยู่ไหมเพิ่นยังพามาเห็ด ว่าตั้งกายตรงดำลงสติมั่น โสสโตวะอัสสติ หายใจเข้าหายใจออกมีสติอยู่นั้นเทียว คำว่านั้นเทียวก็แปลว่านั้นทีเดียว มีสติอยู่เฉพาะหน้าตัวนี้ก็สำคัญอีก ถ้าผู้ใดมีสติอยู่ส่วนบนเฉพาะหน้าสร้างความรู้สึกเฉพาะลมหายใจที่มันกระทบในจมูกที่ไหนก็ได้ ตั้งใจดูให้มันดีๆ ถ้าเห็นมันสัมผัสมันเข้ามันออกตรงไหนแล้วหล่อหลอม เรียกว่า focus focusing of the mind คือเฮาถ่ายรูปเนี่ยนะเฮาหมุนให้มันพอดีพอดี เล็งสติเหมือนเราจะยิงนก ให้มันตรงๆเล็งเข้าตรงไหนที่มันกระทบ จ้องดู ถ้ามันจับจุดได้มันจะเริ่มขยายตื่นขึ้นตื่นขึ้นหัวจะแน่นเหมือนเป่าลมเข้าไป ในที่สุดถ้าเราดูอย่างนี้ก็จะเห็นว่าหายใจยาว โดยธรรมชาติไม่ค่อยสม่ำเสมอ หายใจสั้นก็รู้ นานๆเข้าเมื่อมันมีความรู้สึกมากๆมันแน่นในหัวเนี่ย แน่นไปตามตัว ทีนี้เราจะเห็นคำว่าสัพพกายปฏิสังเวที รู้พร้อมเฉพาะกายทั้งปวง คำว่ากายนั้นมันมีความหมายสองชั้น กายในกายกายนอกกาย อัจฉตัง พหิทังกายเยกายานุปสีเห็นกายในกายภายในเห็นกายในกายภายนอก ลมนี่ก็เป็นกาย ฟังให้ดีนะ ลมที่หายใจเข้ามานี่ก็กายภายใน ออกไปก็เป็นกายภายนอกตัวนี้เป็นกายที่ยืนอยู่ กายัญญตลาหังภิกขเวเอตังวทามิอสาสปสาสัง ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าลมหายใจเข้าใจออกนี้แหละคือกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย การดูลมให้ละเอียดตั้งดูให้ละเอียดแล้วจะรู้สึกว่าทั่วทั้งตัว หายใจเบาๆกระทบกระเทือนหมดทั้งตัว ถ้ายิ่งมีสติมากสัมปชัญญะมากสมาธิคุมกันอยู่นี่ กระพริบตาทีเดียวนี่กระเทือนหมดทั้งตัว นี่จะจะรู้จักคำว่าสัพพกายะปฏิสังเวที หายใจเข้าจะเห็นลมมันไป ตามเนื้อตามตัว ถ้าผู้ใดอยากจะเป็นนักเลงสมาธิก็เริ่มหายใจยาวๆให้เส้นเลือดมันโปร่ง หายใจเข้ายาวๆแล้วหยุดดัน เบ่ง ถ้าเกิดเป็นโรคความดันสูง สร้างความรู้สึกลมหายใจเข้าออกและสร้างความรู้สึกลงข้างล่างทาง สะดือทางท้องน้อย หายใจเข้าไปแล้วก็หยุดเพ่งลงข้างล่าง เบาๆความดันที่เคยสูงเนี่ยมันจะค่อยลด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 ลง ถ้าเป็นโรคความดันต่ำเป็นลมสวิงสวอย หายใจเข้ายาวๆแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็ดันเพ่งขึ้นข้างบนดัน ก่อนที่จะให้มันออกหายใจเข้าอีกทีหนึ่งนิดหนึ่งแล้วก็ปล่อยออกเบาๆว่า ร้อนสบาย ถ้าทำได้อย่างนี้บ่อยๆทำไปทำมาจะรู้จักว่าหวัดนี่มันจะเป็นได้ไม่เกิน สองสาม นาที ทำให้มันตาย บ่บาปดอกเห็นให้วัดตายหา บ่ต้องปานาติปาตาเวรมณีดอก หวัดนี้มันมีตัวอยู่นะ ตัวเยิมตัว จุลินทรีย์ต่างๆมันมากับความร้อนความหนาวของอากาศ เข้ามาสู่ตัวเรามาเข้าอยู่ตรงนี้ ถ้ามันมากับความร้อนเราเพ่งละเอียดเย็นจนตัวเย็น ลมหายใจละเอียดเข้าจนไม่มีลม เฉยไม่มีลมหายใจเลยสร้างความรู้สึกอยู่เฉยๆลมไม่มี หวัดตาย ถ้าเป็นหวัดมากับความร้อนตาย ถ้าทำละเอียดเข้าในเย็นทั้งตัวในหัวเหมือนเอาน้ำแข็งมาฝังไว้ในขมอง หวัดตาย คางสั่นงับ งับ ถ้าหน้าหนาวเพ่งมาใกล้ๆหายใจหยาบๆเพ่งกันมาแล้วหยุดเพ่งออกข้างในเพ่งออกข้างนอกเพ่งไปมาอุ่นมาตั้งแต่ในท้อง อุ่นมาทั้งตัวเลย ตายอีกหวัด บ่ซื้อพระบาทนะยาแก้หวัดนะ ซื้อกินกับเมื่อยซื่อๆเฮ็ดให้อย่างนอนสัก ปรับลมหายใจให้ดีๆฆ่าจุลินทรีย์ฆ่าเยิมต่างๆทำให้มันร้อนก็เป็นทำให้มันเย็นก็ได้ ต่อมาก็ทำให้มันระงับ เมื่อตั้งกายตรงดูที่มันสัมผัส ทั่วแล้วมันจะละเอียดตื่นตัวแล้วก็ค่อยๆผ่อนดู มันเฉยๆลมก็จะระงับลงระงับลงแล้วก็ไม่มีลมหายใจ ลมหายใจไม่มีบางที นี่มันจะวูบตัดภวังค์เข้าไปข้างในแล้วก็เด่นอยู่ภายใน เอกาทิภาวาคโตไม่เกาะเกี่ยวกับส่วนประกอบของภาวะใดๆเรียกว่าตัดภวังค์ มาถึงตรงนี้เฉยกายลำงับแล้วปวดแข้งปวดขาก็ไม่มี มีแต่ความอิ่มความเต็มอยู่ในใจสบาย อยากบวชได้บัดนี่คันแม่นโยม อยากบวชได้ คันแม่นพระก็ อยากไปหาตั้งวัดใหม่ในป่าคักๆได้ไปคนได้บัดนี่เพิ่นออกมานี่ ตรงนี้จะก่อให้เกิดแนวคิดใหม่ ถ้าทำกายสังขารลำงับมีความสุขมันจะเกิดปีติเมื่อออกมาเอิบอิ่มในอารมณ์อันนั้นจึงมีถ้อยคำต่อมาว่าปีติปฏิสังเวทีอัสสปัสสสามีติสิกขติ ทำในบทศึกษาสังเกตสังห้อมซ่อมเบิงความปีติความเอิบอิ่มใจ อย่าไปหลงกับมัน ถ้าหลงก็เป็นบ้าย้อนอีกได้ปีตินั่น หัวลังคนเดินจงกรมเบิดมือพันเบาตนเบาโต บ่หูจักปีติมันเกิดมันท่วม ปีตินี้มันมีลักษณะหลายอย่างตัวเล็กเล็กก็มี รู้สึกตัวเองใหญ่ๆเต็มกดก็มี รู้สึกตัวโยก ห่วย หันใจค่อยๆโยกโยกซอยมันวันนี้ไปกันใหญ่ได้บาดเนี่ย ตัวโยกตัวคอนน้ำตาไหล ตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวที่มันดีที่สุด ตัวเย็นเย็นแผ่ไปแม้ในกระดูกก็เย็นในหัวในขมองเย็น ถ้าเป็นผู้ชายก็เหมือนตอนตนเอง ตัวเย็นๆตัวนี้คางสั่นงับงับตื่นมานี่ก็เหมือนกับไม่เคยนอนเลยจำใส นี่แผ่อย่างนี้ภาวนาอย่างนี้ เป็นไปเพื่อบาทฐานที่จะสูงขึ้นไปสู่วิปัสสนามาทำความรู้จักอันนี้ แต่อีกตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งคือตัวเบาๆนั่งไปนั่งมาเมื่อกายลำงับลงไป ลงไปมีความสุขลำงับจริงๆทีนี้พอออกมารู้สึกเบาบางทีออกออกมาก่อนเลย ยังไม่ลงไปสู่ อัปปนาสมาธิ ปีติขึ้นมาท่วมก่อน เบาเหมือนตนเองนี่จะลอยขึ้นไปที่ไหนเอามือคำดินหา อันเบาๆนี่เป็นบ้าเป็นของคอยเลยเนี่ย สมัยอาตมาทำความเพียรเดินจงกรมเดินไปเดินมา เนี่ยพอหนึ่งยางไปยางมากุฏิบ่ไกลกันไปเลยเต้นขยงโค้งเค้งขึ้นมาเอ้า เพิ่นนี่สิเล่นมวยจีนหรือบ่วานเนี่ย เต้นขยงโค้งเค้งกันโดนเติมยางมาหาเฮาไป ไปน้ำกันบ่ละวะ ไปเสแล้วคนหน่อยก็หอละวะ ห่วย สมบัติแปลกเวลาแต่เพิ่นดีว่าโอ้ยนี่มนต์รถเด้อคนหน่อยบอกว่าไปน้ำเด้อหอบ่เป็นวะ ไผไว้ไผไว้ไปขึ้นไปกุฏิโดนเติบดังบะเลงเค้งข้างบึ้มหลด เพิ่นหอแนวใดบุญนี่หอจากเครื่องกุฏิลงตะลัง หามก็ลงพยาบาลเกือบหัวเขาหมักบ่าหลุด อันมันเบาๆนี่มันเหมือนจะเหาะได้มันมันลอยตัวไปนั่นตัวนี้จงระวังให้ดี ท่านจึงบอกว่าปีติปฏิสังเวทีอสปสสามีติสิกติในหนังสือที่ เราเอามาสวดกัน มีสติอยู่หายใจออกหายใจเข้ารู้ อยู่พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ ปีติตัวนี้มันจะไปปรุงแต่ง ให้เกิดความสุขอย่างใหญ่หลวงเรียกว่าสุขเวทนา เวทนาตัวนี้จะปรุงต่อไปเป็นตัณหาอีกนะเป็นภวะตัณหาอีกนะ เพราะนั้นเมื่อเรารู้จักปีติอยู่ความสุขก็ซ้อนอยู่ในตัวมันนั้นพอใจเอิบอิ่มบ่อนซ้อนหัวไผ่ ไผ่จะมีเงินเป็น กือล้านก็บ่ได้อ่อนซ้อนเด้ ขันไปฮอดบ่หันอ่อนซ้อนเฮานี่เขาเฮ็ดบ่ได้คือเฮาคนบ่เด้ เห็นคนมาเนี่ยก็อยากโบกมือไล่ยังมาใกล้มันสิกวนข่อย ตัวนี้ต้องดู ต่อมาก็ดูความสุข ดูความสุขนี่ดูทำไม มันจะคิด มันจะคิดดีเรียกว่ากุศลสังกัปปะ ความคิดมันจะปรุงไปทางดีๆหลังจากความสุขจึงมีคำว่าจิตตสังขารังปฏิสังเวทีรู้พร้อมเฉพาะจิตสังขาร เมื่อตนเองมีความสุขมีความสงบแล้วเนี่ย คิดนะ คิดดี ดีอยากให้พ่อดีอยากให้แม่ดีอยากให้ลูกดีอยากให้ผัวดีอยากให้เมียดีอยากให้พระดีอยากให้เณรดี อยากให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองอยากให้รัฐมนตรีมีศีลมีธรรมอยากไปเทศให้ประธานาธิบดีบิลคลินตันฟังไปผู้ใด เพิ่นปรุงมาแก่ๆกันได้บาดเนี่ย รีบรู้มันเร็วๆรู้ปั๊บมันหยุด มันคิดอีกรู้อีกมันหยุด ตรงนี้เรียกฟันกันเลย เรียกว่าตัดขาดเป็นท่อนเป็นท่อนเหมือนเช็คเมนเช็คเมนเช็คเมนเมื่อรู้เขาจะจันจะเห็นเหมือนเราเอาเอาเอามีดฟันไส้เดือนผู้ใดเคยใส่เบ็ด คือเอาผ้าฟันขี้เดือนเนี่ยปกขาดทวนขาดทวนขาดทวนความคิดเกิดขึ้นรู้ปั๊บขาดปุ๊บ ไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวคิดทั้งวันไม่เป็นเรื่อง อย่างนี้ มาที่หายใจเข้าพอมันคิดหยุดลมหายใจไปด้วยนี่มันคิด ความคิดหยุดหายใจต่อ จึงเรียกว่าจิตตสังขาลังปฏิสังเวทีอัสสะปัสสามีติสิกขติ ภิกษุนั้นทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะจิตสังขารอยู่หายใจออกรู้พร้อมจิตสังขารอยู่หายใจเข้า หายใจออกไปแล้วมันคิดหยุดรู้มัน หยุดแม้กระทั่งลม ความคิดหยุดหายใจต่อ มันคิดอีกจะเข้าหยุดรู้มันซะก่อน ถ้าทำอย่างนี้ติดต่อกันประมาณอาทิตย์หนึ่งความคิดโผล่ไม่ได้ ความคิดก็ดับลงเกิดเป็นความรำงับเรียกว่าจิตตสังขารังปัสสัมภยังจิตตสังขารัง ยังจิตสังขารให้รำงับ มาถึงตรงนี้เดินทางมาครึ่งหนึ่ง จะรู้สึกตนเองว่าโง่ เมื่อจิตสังขารรำงับแล้วบ่คิดได้บาดนี่ ไม่คิดอะไรเลยนั่งอยู่ทั้งวันโง่ แต่ฉลาดที่สุด เอาหนังสือมาให้อ่านนี่ไม่อ่านเลยโยนทิ้ง อ่านไม่ได้ ถ้าถึงตรงนี้จับหนังสือมาดูนี่หัวมองล็อกเป๊ะ เย็นอย่าเยียบอยู่นี่ตัวหนังสือลาย ไม่อ่านไปเลยอนาคตไม่ไปอดีตไม่ไปจะอยู่เฉยรำงับไปหมดเลยจิตสังขาร สัญญาก็สลัดทิ้ง อัตถิอิมัสสะสัญญาคตัสสะอุตริงนิสรนันติ มีอยู่นะที่จิตนี้จะสลัดสังขารอันเป็น สลัดสัญญาอันเป็นที่ตั้งแห่งสังขารทุกอย่างสูงออกไปมีอยู่ ไปถึงตรงนั้นลืมหลังลืมหน้าเลยอยู่แต่กับปัจจุบันหนังสือก็ไม่อ่านอ่านไม่ได้ ถ้าไปสอบ เตรียมตัวตกไว้เลยตั้งแต่ยังไม่สอบ ลืมขังหอนนโมผมเอาขอขังมาหอย แต่ว่าปัจจุบันนี้จะรู้ทุกขณะจิตที่มันเคลื่อนไหว ถ้ามาถึงตรงนี้มันก็เพลินไม่ค่อยอยากจะสนใจใครนะ กินข้าวก็พอดีนอนก็พอดีมันเกิดความพอดีของมันไปหมด นั่งอยู่เหมือนนั่งเล่นเดี๋ยวเดียวค่ำแล้ว ความเจ็บความปวดทางกายไม่ไม่มีความรู้สึก เหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อเช้าวันนี้มาถึงตอนบ่ายนี่เหมือนยี่สิบปี มันไม่เอามาคิดอะไร มันเป็นมันเอง บางทีมันก็อยู่นานเป็นเดือน มีแต่เย็นอยู่ในขมองแล้วก็เฉย แต่อย่าลืมนะไม่ใช่กิเลสตายหมดนะ จิตสังขารมันรำงับเฉยๆนะ แต่มันขึ้นมาอีกวันเจ้าสิเอามันอยู่บ่อีพ่อใหญ่ วันนี้เนี่ยผู้ลางคนเพิ่นบอกเพิ่นเป็นพระอรหันต์หน่อยเพิ่นได้เด่นนี่ ยังยังอีกไกลแต่มันสลบลงไปเซามีแหง ถ้าเบิ่งบ่มันสิบายหัวเจ้าอีกปานนี่ มาทางหลังมาในขี่คอปั๊บมากอกเถิกหัวไปพร้อมมันเนี่ยเอาบ่อยู่ได้ เพราะนั้นจึงต้องรู้เข้าไปในตัวจิต หมวดต่อไปจะว่าจิตตปฏิสังเวทีเรายังไม่สวดมืออื่นเศร้าซะก่อน วันนี้ล่วงเลยมานานแล้วเนี่ยขอใช้นี่หน่อย ตอบปัญหานิดหนึ่งก็จะจบลงมันมันดึกแล้วหวังว่าท่านทั้งหลายพอจะจับเค้าโครงเป็น structure เป็นโครงสร้างได้